กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ถึงเวลาของบอสเกมนี้แล้วนะครับ ผมจะมาทำ challenge เหมือนเดิมครับ ห้ามแพ้เลยนะครับ สำหรับตัวละครกาโดนะครับ ก็คือบอสใหญ่สุดของผม นี่ไม่ใช่ดิบอสใหญ่ของเกมนี้ ไปในตัวแรกครับ เจอกับลองนะครับ ตัวเนี้ยผมบอกเลยแม่งหมัดโคตรหนักครับ หมัดหนักจริงๆ ไม่เชื่อก็ไปดูในเกม จับใส่ท่า ซัดไปหนึ่งบ้องครับนี่ไงปักปักปักโอ้โหเตะสองทีเนี่ยดูดิโอ้โหโคตรแรง โอ้โหเคาะหัวได้ perfect อือหือ แรงอะไรขนาดนี้ อุ้ยโดนสวนมานี่งัดสายฟ้าไปก่อนต่อยต่อยหน้า ถูไปกับพื้น โคตรนักเลง ตัวผมมันแพ้ท่าพวกสกัดขาเยอะนะกาโดนี่เคาะไปก่อนวิ่ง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 ต่อยเข้าไปโอ้ย ถึงจะช้าแต่หมัดหนักนะ ไง โชว์ step ไปก่อน ไปตัวที่สองครับโอ้โห บูซูซีมามาอีกแล้ว ใน stage 2ไอ้กิ้งก่าของเรานะครับ ไม่คณามือหรอกถ้าไม่อยู่ stage ไกลๆแล้ว จับใส่ท่าหาเรื่องพี่เหรอ อย่ามาหาเรื่อง <laughs> นี่ชุบชับชับโอ้ย ถ้าโดนตัดก็ง่ายนะนี่ไง ใส่สายฟ้าตัดไปก่อนครับ จับเข้ามาต่อยต่อย เตะอีกทีนี่ <laughs> บูซูซีมาจับใส่ท่าหาเรื่องกูเหรอ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งโชว์ที ไต่สายฟ้าสามหมัดกาโดเป็นไงให้โดนสองหมัด ก็เกือบดิ้นไปแล้วอ่ะหมัดหนักจริง <laughs> จบ ได้เวลาขยับเอื้อคอมเอ๋ย stage 3โอ้โหเจอกับเจนี่เดอะแบ็กซ์ ขังคาวนะครับตัวนี้ วุฒกาโดจบไวมากเลยนะผมสังเกตอะ รู้สึกว่าเล่นมันไวมากเลยนะเวลาเล่นเนี่ย เพิ่ง1 นาทีเองเจอ stage 3แล้วอะดูดิเห็นนะเวลานับอยู่ข้างบนหลอดเลือดผมอะ นี่นี่ นี่ฟาดโอ้โห หมัดโคตรหนัก โบกปูนมาแน่ๆงานนี้ แปลงร่าง นี่ไงขย่ำหัวไปที นี่ยิงเป็นสิงโตไม่ต้องห่วง นี่ยิ่งแรงบอกเลยโดนแค่นิดเดียว ขย่ำ <laughs> แตก กูไม่หมัดหนักจริงครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นมันนะมัน รู้สึกว่าท่ามันต่อ combo ยากแล้วมันก็ช่วงมันสั้นๆนะมันเน้นไปทางหมัดหนักกาโดอะ แต่คอมไม่เล่นโคตรโหดเลยนะ มาครับเจอยูโกนะครับ หรือจับไม่ทัน หมาป่านี่ไงฟาดหางไปก่อน วิ่งโชว์ก่อนนี่ไงเป็นไงหลอกหลอกโอ้ย นี่ไงเอาคืนบ้างดินี่ไงเข่าลอยหืม ต่อยต่อย ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น สายฟ้าไม่ติด ครับ มาดิมาดิสวนไปเป็นไงลูกหลังดีดขาล่าง จับใส่ท่าดีไหมเนี่ย โอ้ยไม่ติด จะคอมโบสักหน่อยนะสามหมัดไปกิน นี่โขกตามด้วยโขก ไฟเออร์หมัดไฟเออร์โคตรแรงอ่ะ ไปตายซะ ออกนอกรั้วไปสิมึงนี่ perfect <laughs> โอ้สมก็เป็นบอสนะหมัดหนักจริงๆนะครับ stage 5แล้วโอ้โหทำเวลาไปดีด้วยผมอ่ะผมบอกเลยกาโดอ่ะ เป็นตัวที่จบไวมากอ่ะ ทำเวลาได้ดีด้วยนะดูดิ2 นาทีเนี่ยมาถึงนี่แล้วอ่ะ อุ๊ยนางแมวแต่ตัวผมแพ้ทางแมวนะเอาจริงๆถ้าสกัดขามันเยอะ เพราะฉะนั้นเดาทางลำบากกันก็ยาก เนี่ยดูดิดูดิดูดิเดาไม่ออกเลย <laughs> มันจะเตะมันจะต่อย โขกสักที เนี่ยเห็นไหมแล้วตัวมันก็เตี้ยด้วยอ่ะ แม่งโคตรแพ้ทางอ่ะ ไม่โขกสักทีอันติไปดินี่นี่นี่ ชึบเตะขาล่างอุ้ยสวยละ โอ้ตอนนี้น่าจะแพ้ สามารถไปก่อนครับมาสุดท้าย โอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห โดนเล่นล่างนะครับ นี่ต้องสับใส่ท่าเพื่อโกงก่อน อัดมุมเข้าไปทีสายฟ้าสามหมัด มาสุดท้ายไม่ออกนะ ขู่ไว้ก่อนอุ้ย <laughs> โคตรเกลียดเลย เข่าลอยไปทีเตะซ้ำนี่เป็นไงโดนไม่กี่หมัดมึงก็ตายแล้วแต่มึงก็ต่อยกูเป็น10 หมัด ดูแล้วกันใครมันโหดกว่า ชนะบอสเกมนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งโชว์ไปทีเคาะหัวสายฟ้าอุ้ยโดนสวนนี่ไง วิ่งไปทีนี่วิ่ง ชึบอ้าวหันหลังก็เสร็จพี่ดิโอ้ย ว่าได้ยืนขวนโอ้โหครึ่งหลอด มาเวียนหัวโชว์อ่ะมึง ก็ย่ำต่อเป็นไงคอมโบเซตยอสูตรเตียวโอ้โหเรียบร้อย วุฒการโดแม่งโหดจริงนะหมัดหนักจริงอ่ะ บางทีบางคนเล่นชอบเล่นตัวนี้นะแม่งสะใจ แต่เสียงเดียวมันกันง่ายครับทุกท่วนท่ามันกันง่ายง่ายท่าสกัดขาก็น้อย หาเรื่องพี่เหรอ วิ่งโชว์ไปก่อนชับเตะเตะ ไงสามหมัด ฟาดหางฟาดหางสองที อุ้ยมันจะเข่าลอยโดนสกัดกั้น นี่เคาะไปก่อน มาดิมาดิเนี่ย ขนาดผมช้าขนาดนี้แต่ไอ้ด้วงก็ช้ากว่าผมอีกอะ <laughs> คิดดูแล้วกัน นี่คัดเอาไว้ก่อน ต่อยจึ๊กจึ๊ก แปลงร่างครับ ข่วนบน ว่าจะกระโดดกินนะแต่กดไม่ทัน นี่ไงเสยเสย งัดถีบ เคาะโอ้โห โดนสวนกลับนี่ขย้ำคอไปที ชึก อร่อยจิ้มซอส เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้ชนได้ไหล อันติไปดิอุ้ย วืด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นลูก ไฟเออร์ อ้าวหันหลังนี้ก็เสร็จดิ <laughs> กระทุ้งไปทีนึง ตัวต่อไปนะครับ stage 7โอ้โหกระต่ายเย็ดเป็ด โคตรเกลียดเลยให้หยีให้แย่เลย แม่งแยงแต่ขา <laughs> ก็ไม่หวั่นครับเรากาโดนะเว้ยเราบอสนะเว้ย หาเรื่องกูเหรอสักทีสักที <laughs> นี่ให้หยีให้แย่เหรอ สายฟ้า สามหมัด หมัดสุดท้ายยั้งไว้ก่อนเบรก เข่าลอยเป็นไง <laughs> จังหวะกูดีกว่า เล่นดูคอมต้องดูจังหวะนะครับสังเกตมันจะทำอะไรอ่ะแล้วเราสวนกลับด้วยจังหวะไหนเขาก็เช็คดีๆเห็นนะดูที่ผมเล่นเนี่ย แม่งพยายามสกัดขาอย่างเดียว โอ้โหเขาต่อคอมโบไม่ทัน ตัดเครื่องก่อนโอ้โหอันติไม่ติด ดูท่าแม่งเดี๋ยวดูมัน <laughs> เห็นแล้วมันมีแต่ท่าสกัดขาผมไม่ถ้าผมนั่งกันนะมันก็ไอ้นี่อีกโอ้โห โอเคครับให้มันก่อนครับอีกเม็ดนึง ให้มันก่อนเม็ดนึงครับมา หาเรื่องแม่งเลย อัดมุมไอ้กระต่ายอะ มานี่ไอ้เหยินอุ้ย โอ้โห เผลอแพ้เนี่ย อันติว่าวอย่างงี้ก็ ต่อยจุยท้องไปที สตาร์ทเครื่อง โขกสับ ถีบลูกหลัง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น สามหมัด หมัดสุดท้ายโอ้ย ขนาดออกท่าช้าเนี่ย ใจเย็นดิ ข่วนอันติ มาสกัดขาครับ เข่าลอยไปทีจบ มาซีมาซี โอ้โหเจอกับกราโดตัวเดียวกันนะครับ บอสของเกมนี้ สบายๆครับผมว่าผมมั่นใจกราโดผมเก่งกว่า เพราะผมจับใส่ท่าก่อนพอเริ่มต้นนี่โกงไป <laughs> โอ้ย โอ้กูไม่น่ากดเลยกูน่าจะกดเตะ ใจเย็น สามหมัดโอ้ย แรงแรงอุ้ยใจเย็นพวกโอ้โหขวนตีน กาโด จับใส่ท่ากูโกงตลอด วิ่ง ใจเย็นดิโอ้ย นี่ นี่ ขวนสักทีฟับฟับฟับฟึบ ชาร์ปเตะขาล่าง นี่ขวนบน นี่ไงฟาดไปที ชึบชับ ใจเย็นใจเย็น เอาเสร็จดิงี้นี่ใครใช้หมอบต่อหน้าแดกหัวเข้าไปทีนี่ กระชากขึ้นมากัดคอ เอาลิ้นปี่มันออกมา จับใส่ท่าดิพี่อยู่ทางนี้ ควรอันติปังมันไงโอ้โห โคตรแรง มึงคิดว่าหมัดมึงหนักคนเดียวเหรอ วิ่งโชว์ จะจับใส่ท่าอุ้ยไม่ทัน มาดิเจอสามหมัดไปหน่อยกระเด็นออกนอกรั้วไปสิมึง <laughs> challenge นี้หวานชิวครับเจอกับเฉินรองแล้ว เอาละกูเจอหมัดแดง <laughs> รอบที่แล้วเล่นเฉินรองเจอเฉินรองตบกลับนะครับโอ้โหขายหน้ามากเลย ตอนนี้เราจะมาแก้มือด้วยกาโดของเรานะ จับใส่ท่าเพื่อโกงก่อน วิ่งวิ่งสองรอบครับโอ้ยฟาดหางไม่ติด โอ้ย เห็นปะท่าแม่งช้าเกินท่านี่แปลงร่างกลางอากาศ กินหัวเข้าไปที โอ้ย มันสวนดีจังวะ ไม่นะ ใจเย็นเฉยกองโอ้โหไม่ติดด้วย แม่งวืดพอดีสามหมัดอีกที วิ่งโชว์วิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อโอ้ย แม่งวิ่งมาทีเดียว กูแตก อย่างนี้ต้องจับใส่ท่าเพื่อโกงก่อน วิ่งวิ่งจับใส่ท่าเพื่อโกงต่อ วิ่งวิ่งเอาจับใส่ท่าโกงต่อไป <laughs> วิ่งวิ่งเอาจับใส่ท่า <laughs> perfect perfect โอ้ กูอยากจะบ้าอย่าโคตรโกงเอาจริงผมทำอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเกมก็ได้นะแต่ว่ามันจะโกงไป <laughs> มา เตะสักทีโอ้ย โดนเหยียบหัวอย่าหยามบอสเกินไปแล้ว กัดหัวเข้าไปทีนี่ กัดหัวอันติ โอ้ย หัวทิ่มบอด เวนก็ จับใส่ท่าต่อไป อะไรจะจับหัว <laughs> โอ้ขออภัยนะครับบางทีผมอาจจะโกงเกินไปนะบางทีเล่นแบบเกรียนเกินไปต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแต่ว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะครับ จบแล้วครับ โอ้โห challenge นี้ ชิวๆครับใช้บอสเคลียร์ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ <laughs> โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ บอสกาโดนะสำหรับผมนะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะหมัดหนักนะครับ แต่ว่ามัน กันง่าย แต่ถ้าต่อยโดนขึ้นมานี่หวังผลได้เลย 2-3 หมัดตายได้ เนี่ยดูจบภายใน 6 นาทีนะครับ ผมตัดมาเลย โคตรสุด ไปก่อนครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ